มามาครับมื้อนี้ จักสิเฮ็ดหยังกินเนาะ กลับมาจาก ฉลององค์กฐินใหม่ๆ <laughs> ได้ตำบักหุ่งคือเก่าครับพี่น้องเก็บเอาจากต้นเนาะมัน กินง่ายมา ได้ดอกแคในสวนกับบักแข้งอยู่หน่อยแล้วพี่น้องเด้อ บักแข้งกับผักขา กับผักเกษตร หน้าบ้านครับผักผักริมรั้วครับผม มื้อนี้มีบักกอกนำเด้อ เขือเทศโอ้ยมามามา ต้มไข่ไว้ ต้มไข่ไว้สี่หน่วยครับผม กินกับตำบักหุ่ง บ่บ่กินข้าวครับข้าวแลงบ่กินเนาะกินตำบักหุ่งกับต้มไข่สี่หน่วยก็พอแล้ว สับแล้วพอดีครับมา โซโล่การตำเด้อบัด โอ้ตำบักหุ่งยามแลงเด้อพี่น้องเด้อ ใส่บักกอกบักแล้วแล้วมีบักกอกพร้อมเด้อมื้อนี้บักกอกน้ำบักเขือเทศครับผมตำพริกแห้งเด้อครับมื้อนี้ ครับเรียบร้อยครับ ความโคกลงรถ อืม แซ่บแซ่บพี่น้องซิมเบิ่งมาหั่น เอามาเลยครับเด้อ ตำบักหุ่ง กินข้าวแลงแล้วมื้อนี้ ผักก็ได้ตามเชิงหัวเชิงสวนเลยเด้อครับพี่น้องเอ้ย ผักเกษตรมีหยังก็กินนั่นล่ะดอกแคก็กินกับตำบักหุ่งได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวขาดหมากลิ้นฟ้าเดี๋ยวเอาไปเอาหมากลิ้นฟ้าจักบาทก่อน ของแซ่บเด้อหมากลิ้นฟ้ากับตำบักหุ่งเข้ากันครับ มามาพี่น้องกินข้าวกันที่นี่ เมื่อกี้ลืมปอกไข่ครับมีไข่นำเด้อสี่หน่วยพี่น้อง เขาบ่กินกินไอ้ตำบักหุ่งกับไข่ต้มครับผม เอามาแซ่บๆกันบัดนี้ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ พี่น้องทุกคู่ทุกคน มามามากินตำบักหุ่งนำกันเด้อมื้อนี้ รอบดึกคือเก่าพี่น้องตำบักหุ่งดึกมา เห็นแตะก้อยดึกนะบัดนี้มีตำบักหุ่งดึกพร้อมเด้อ อืมขอใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ อิหยังก็บ่แล้วคือตำบักหุ่งดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวว่ากันเด้อเฮ็ดคลิปยามใดก็ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง โอ้ยมันของแซ่บเนาะพี่น้อง อืม แซ่บอีหลี ดอกแคพี่น้องเคยกินบ่ คุยกับตำบักหุ่ง ใส่ผักขามาหน่อยหนึ่งพี่น้อง หวานบักกอก ใส่บักกอกหวานจ่วยๆพี่น้องเอ้ย มีผักอ้อมพร้อม อืม กฐินริมรั้วพี่น้อง อืม ดอกแคนี่ อารมณ์มันนี่คือผักคันจองเลยพี่น้องเด้อ เนี่ย ลองกินบ่ ก้ามปู อืม ผักขาปลูกเองมันก็หอมจริงเนาะพี่น้องเนาะ หอมหอม อืม สดออก ต้มไข่สดใส่น้ำตำบักหุ่งพี่น้อง อืม ผักกระเฉด ยอดผักกระเฉดพี่น้อง แข้ง อืมแซ่บ ตำบักพริกแห้งมันก็หอม อืม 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 แซ่บอีหลีพี่น้อง แต่เริ่มเผ็ดแล้ว ยำเปียกบักกอกหวานจ้วยๆพี่น้อง อืม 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 แซ่บแซ่บ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นเนาะตำบักหุ่งก็ได้ กินได้บ่บ่เบื่อ โอ้ โอเคพี่น้อง ครับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ครับผม แซ่บครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย